สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมพามาสักการะองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ พร้อมชมวิวมุมสูงของเมืองเชียงใหม่ ไปรับชมกันเลยครับ ทริปนี้ผมพามาเอาใจสายบุญครับ เส้นทางที่เห็นอยู่ตอนนี้คือบันไดนาคอันเป็นเอกลักษณ์ เพื่อที่จะขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุดอยสุเทพ ผมกำลังพาทุกคนเดินขึ้นบันไดจำนวน สามร้อยหก ขั้น โดยอาจจะมีหลายคนที่เคยมาแล้ว แต่ใช้รถรางไฟฟ้าแทนการเดิน ม้งน้อยยังคงสแตนบายให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเหมือนเดิมมาหลายสิบปี ถามว่าเหนื่อยไหม บอกได้เลยว่าเหนื่อยทุกคนแน่นอนครับ แต่เหนื่อยเราก็พัก ไม่ต้องรีบร้อน อย่างไรทุกคนก็เดินขึ้นมาถึงอยู่แล้ว ในที่สุด ผมก็พิชิตบันไดนาค สามร้อยหก ขั้นได้สำเร็จครับ เมื่อขึ้นมาถึงจะพบกับต้นขนุนพันปีที่พระนางจามเทวีทรงปลูก ข้างๆกันจะเป็นกู่บรรจุอัฐิของช้างเผือกมงคล เรามาถอดรองเท้ากันที่ชั้นวางให้เป็นระเบียบครับ เราเดินเข้าสู่เวียงธาตุกันครับ เข้ามาแล้วจะพบกับจุดรับดอกไม้ธูปเทียน และนี่ก็คือองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำปีมะแม ผมจะพาเดินเวียนเทียนเพื่อสักการะองค์พระธาตุจำนวนสามรอบ เราเดินไปพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเดินจนจบครบสามรอบแล้ว จากนั้นก็จุดธูป จุดเทียน กล่าวบูชาองค์พระธาตุดอยสุเทพ รอบๆเวียงธาตุยังอุดมไปด้วยองค์พระศักดิ์สิทธิ์มากมาย ทั้งพระแก้วมรกตจำลอง หลวงพ่ออุ่นเมือง รวมถึงหลวงพ่อทันใจ บ้างก็มาเสี่ยงเซียมซีตามความเชื่อเฉพาะบุคคล วิหารไม้แกะสลักหลังนี้คือวิหารพญากือนาครับ ด้านหน้าจะมีมอมสองตนเฝ้าวิหารอยู่ปากทางเข้า ภายในประดิษฐานพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางประทานอภัย มีรูปเหมือนของนักบุญแห่งล้านนา ครูบาศรีวิชัย ปิดท้ายด้วยการไปชมทิวทัศน์เมืองเชียงใหม่ที่สุดอลังการ บริเวณระเบียงชมวิววัดพระธาตุดอยสุเทพ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ